อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีแห่งความสุข เอาละครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีแห่งความสุขครับ ก็กลับมาอีกครั้งครับผมกับหนึ่งเดือนจะมีหนึ่งครั้งครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คลิกที่ตัว ไอ ได้เลยครับ และวันนี้ครับผมเราก็มาอยู่กันใน เจ้าแม่สายโพสต์ BNK48 ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเราเก็บข้อมูลเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมหลังเวลา สิบแปด นาฬิกา จนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนก่อนเวลา สิบแปด นาฬิกาครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับว่า member BNK48 คนไหนจะโพสต์เยอะที่สุดประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้าง เรามาเริ่มกันที่ member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สอง โพสต์ เธอคือ ไมค์ เคท และฟีฟ่าครับ ต่อไปครับผมกับ member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สาม โพสต์ เธอคือ ซัดจังครับ ลำดับต่อไปครับกับ member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สี่ โพสต์ เธอคือ ก่อนครับ ต่อไปครับกับ member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ห้า โพสต์ เธอคือ นาย คามิน ฟอน และนิกกี้ครับ และ member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด หก โพสต์ เธอคือ พาขวัญครับ ส่วนลำดับที่ ยี่สิบสามถึงสิบเอ็ด นั้นจะมีใครบ้างไปชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โพสต์ เธอคือ แก้วครับ ลำดับที่ เก้า Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบสอง โพสต์ เธอคือ โมบายและยาหยีครับ ลำดับที่ แปด Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ โพสต์ เธอคือ น้ำใสและไข่มุกครับ ลำดับที่ เจ็ด Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบแปด โพสต์ เธอคือ เจ้าเข็ม แพนเค้ก พิมพ์และโยเกิร์ตครับ ลำดับที่ หก Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า โพสต์ เธอคือ แพนด้าครับ ลำดับที่ ห้า Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สามสิบ โพสต์ เธอคือ เฟรมและโมเน่ครับ ลำดับที่ สี่ Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด โพสต์ เธอคือ ฝ้ายครับ ลำดับที่ สาม Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สามสิบสอง โพสต์ เธอคือ จีจี้ครับ ลำดับที่ สอง Member BNK48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สามสิบสี่ โพสต์ เธอคือ สตางค์และฮูปครับ ลำดับที่ หนึ่ง กับ member BNK48 ที่โพสต์เยอะที่สุดประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเธอโพสต์ไปทั้งหมด สามสิบห้า โพสต์ เธอคือ เจนนิสครับ และนี่แหละครับผมก็คือ member BNK48 ที่โพสต์เยอะที่สุดประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วคุณล่ะครับผม อยากเห็นใครใน BNK48 โพสต์เยอะเป็นอันดับหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้าง ก็ Comment บอกเราไว้ข้างล่างได้เลยครับ ฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กด Sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครที่นี่ที่เดียวครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ